สวัสดีค่ะ น้องโชคดีหมาอินดี้เด้อค่ะ วันนี้นะคะ น้องโชคดีมาที่จังหวัดชัยภูมิ มาล้อมรั้วที่ดินค่ะ น้องโชคดีผู้คุมงานค่ะ อยู่ในโฮม จ้างเพิ่นมาขุดเสาให้จ้ะ จ้างเพิ่นมาขุดเสาล้อมรั้วล้อมที่ดิน ล้อมที่ดินนะคะ นี่ค่ะ ล้อมรั้วปักเขตแดน เมื่อวาน สปก.เพิ่นมาจ้ะ ตรงนี้เป็นที่ดิน สปก.เนาะ อยู่จังหวัดชัยภูมิ บรรยากาศที่ดินของเฮา ส่วนนั้นคักกว่าเจ้าของ แดดออกมาแดดน้อยเดียวเข้าฮ่ม แดดออกมาแดดน้อยเดียวเข้าฮ่ม จ้ะ ล้อมรั้วไป ก็จะล้อมลงไปจนสุดข้างล่างพุ้นล่ะค่ะ โอ้ย ถนน สุดถนนเลย เจ้าของเพิ่นย่างมานำแล้วนี่ มาตรวจงานละ มาตรวจงานแล้ว น้องโชคดีหมาอินดี้
ครับ เอาแต่มันเลือก ไปเลย ไปถึง นี่ไง ไปถึงแค่นี้
ไปเบิ่งงานนะคะ ค่ะ ฟังมาเรื่อยๆ ค่ะ ฟังเสามาเรื่อยๆ ค่ะ จั่งใดกะฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม น้องโชคดีหมาอินดี้เป็นกำลังใจให้น้องโชคดีทำคลิปต่อๆ ไปด้วยเด้อจ้า โอเคค่ะ โอ้ย เพิ่นม่วนละค่ะ โอเคค่ะ ขอบคุณหลายๆ สวัสดีค่ะ